คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่นตัวอุซปวิ่งเขียวกันบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมอยากให้เห็นสไตล์การเล่นของผมเนาะเนื่องจากว่ามันเป็นทั้งสายวิ่งและฆ่าได้ด้วยในตัว ไอดีเก่าเนี่ยผมปั่นตัวนี้เป็นเวล100ซึ่งตอนนั้นไม่มีความรู้ครับ จริงๆไม่ควรนะ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาคุยในตัวเกมบ้าง ก็เดี๋ยวแย่งธงกลางนะครับ ยิงทีนึงแล้วค่อยปุ๊บทีเดียวถึงตายเนาะ ตัวนี้ผมอาจจะเล่นชินหน่อยนะเพราะว่าผมไปเล่นตอนที่มีโรเจอร์มาใหม่ๆอะครับ และหลังจากที่โรเจอร์มาเนี่ยอุซปตัวนี้มา มันฆ่าโรเจอร์ ผมเล่นแบบถนัดมือมากเนาะ โอเคมา เดี๋ยวผมบอกสไตล์การเล่นนะฮะ ก็คือเป็นแนวป่วนเนาะ ก็คืออย่างเงี้ยป่วนๆอย่างนี้เลยครับ ป่วนเพื่อดึงความสนใจของอีกฝ่ายครับ ยิ่งดึงได้เยอะเท่าไหร่ยิ่งดี เดี๋ยวผมไปบ้านเขาต่อนะ เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะ แป๊บหนึ่ง เพื่อที่จะไปดึงธงอ่ะ เอาว่าง่ายส่วนใหญ่ผมจะดึงความสนใจได้อยู่ประมาณ 1-2 ตัวนะครับ เบกเบกเบกตีนิดนึง ตีนิดนึง หลบปุ๊บ skill หนึ่งอู้ โดนก่อน โดนว่ะ โดน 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 โอเค เบกไป เหลือแต่เพโลน่า หลบนิดนึงครับ เดี๋ยวเพโลน่าโดน ธงนี้เสร็จบอกเลย รอให้เขาตีแล้วผมยิงหนึ่งสวนนะ บึ๊บ เรียบร้อย ดึงสิครับ รออะไรฮะ อุ้ย ต้องหลบ เดี๋ยวผม skill 2เขาหลบนะเมื่อกี้ skill 2เลยครับ เอาโล่นิดนึง เอ้ย เอาเลือดแล้วเดี๋ยวดึงธง7วิอะอยู่ไป อยู่ไปเลย <laughs> เดี๋ยวนะ ต่อไปเดี๋ยวมีใครมา หลบนิดนึงนะ อึ๊บ แล้วก็ยิงหน่อยฮะ เดี๋ยวโดน ต้องโดนแหละ โดนสายฟ้าครับ โดน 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 หลบไม่ทัน ธงนี้เสร็จอะบอกเลย อยู่ยาว อยู่ยาว หลบปุ๊บ skill หนึ่งนะ บึบ ฆ่าไปหนึ่ง <laughs> สองตัวเอาไม่อยู่ คือ patch นู้นคือเล่นมันมากอะซอฟ ตายนะ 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 โอโรจิป่ะ ถ้าจำชื่อไม่ผิด โทษทีผมจำชื่อไม่ได้ ฮะ เดี๋ยววิ่งหน่อย เดี๋ยว skill หนึ่งนะครับ รอหน่อย รอหน่อย ผมรอจังหวะทีเดียวสองโดนสองตัวนะ จังหวะได้แล้วเว้ย จังหวะได้แล้วเว้ย อย่างนี้แหละต้องโดน บึบสองตัว เอ้า โอ้ยโดนพิษตายแน่เลยว่ะ ไม่รอด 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 เห็นไหม แต่สไตล์เล่นไปจะเป็นประมาณนี้ ถึงไม่รอดก็ดึงธงเขาได้ เอ้ย ไม่รอดก็ยื้อได้สองตัว ที่เหลือเนี่ยพึ่งเพื่อนแล้วครับ ว่าเพื่อนจะเป็นงานแค่ไหน แต่อย่างที่ดูธงกลางเนี่ย โอเคไหม ไม่รอดหรอกครับธงกลางไม่รอดอ่ะ แพ้ครับ ผมกันธงนี้แล้วกัน อย่างน้อยก็ได้2-3 ไม่ได้อะไม่ได้เพื่อนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เนาะเราทำหน้าที่ของเราแล้วในการป่วน จบเท่านี้แหละ แมปต่อมานะครับผมเป็นด่านอาแซนโดล่าเนาะด่านนี้ผมบอกเลยโคตรชอบคืออุซอปเนี่ยมันป่วนครับมันป่วนแบบป่วนสุดๆอ่ะเดี๋ยวผมจะดึงตรงกลางนะเสร็จปุ๊บผมจะไปบ้านเขาต่อเนาะ skill มา skill มาเรียบร้อยหลบโอเค stun ต่อบับ bye <laughs> ผมไปก่อนนะเพราะว่าเพื่อนมาแล้วเห็นปะเพื่อนมากลางแล้ว bye ครับ ตามนี้เลย <laughs> คือเราไม่ต้องบวกนะเราจะบวกเฉพาะตอนที่มี skill ถือว่าเป็นแนวทางในการเล่นนะ เผื่อมีบางคนงงว่าผมเล่นด่านไหนผมเล่นด่านอีเวนต์นะครับอีเวนต์ที่เวล80เนาะ ฮะเดี๋ยวเอาเลือดแล้วก็ดึงธงต่อไม่มีใครยุ่งนะครับ เนี่ยข้อเสียครับอีเวนต์เนี่ยคนบ้าบวกแล้วไม่มีคนกันธงเห็นปะธงเราโดนเรียบเลยแต่ธงเขาก็โดน เดี๋ยวผมไปธงกลางหรือว่ากันบ้านดีวะ ขอนิดนึงขอนิดนึง ขอนิดนึง โอเคพอได้เลยเดี๋ยวผมไปบ้านเขาต่อนะครับ โอเคนะกำลังดูอยู่นะเดี๋ยวกันเอาธงบีบอยก่อนไม่ต้องมาไปรู้ไม่ต้องมา ปุ๊บแล้วเดี๋ยวต้องไปหลอยบ้านเขาต่อ แหมก่อนจะไป skill stun มาเดี๋ยวขอนิดนึงแล้วกัน <laughs> ผมเล่นจะประมาณเนี้ยวิ่งอย่างเดียวเฮ้ยทัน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 โดนมึงโดนมึงโดน บับ bye แล้วก็ไปต่อดึงต่อดึงต่อแล้วเดี๋ยวดึงธงดีด็อกต่อนะครับ เนี่ยถ้าเล่นแบบนี้โอกาสชนะมันสูงครับอย่างน้อยเราดึงธงเนาะสายมันเขามาดึงก็เสียเวลาเรากันก็ได้อะไรเงี้ยฮะ สไตล์การเล่นจะแบบป่วนๆหน่อยเนาะแล้วมันตายได้แบบ3ชีวิตอ่ะมันเอาเรื่องนะ น่าจะทันปะวะ ทันมั้งทันแหละเอ้ยมาทัน ทัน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 บึ๊บไปก่อนอ้าว อะไรวะเฮ้ยตีนิดนึงตีนิดนึงไม่ได้วะหลบหน่อย ตีหน่อยตีหน่อยไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้โอ้โห ตายล่ะ ตายแล้ว <laughs> โดนปิดงั้นต้องอยู่ตรงนี้แหละไปไหนไม่ได้ละเดี๋ยว stun นะเดี๋ยว stun นะ บึ๊บโอเคหลบหน่อย ulti มันมีกันนะครับมันมีกันสถานะ โหรอดยาก โอ้ อะถึงแม้ว่าไม่รอดแต่ก็ดึงความสนใจเขาได้เนาะเดี๋ยวผม เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผม skill 1นะ โอเคเรียบร้อยบึ๊บ เอามาดีครับก็มาดีครับ ตีนิดนึงตีนิดนึงตีนิดนึงตายซะตายตายบ๊ายบายอุ้ยซันจิ แต่ก่อนจะตายอ่ะเห็นป่ะนี่เล่นมาทั้งเกมนะ ผมเล่นอ่ะก็จะประมาณนี้แล้วยุคนั้นที่มีแต่แบบโรเจอร์ก็จะเป็นประมาณเนี้ยไม่มีอาคาครับเป็นยุคที่ไม่มีอาคาคือเล่นเพลิน เนาะการเล่นก็จะเป็นประมาณเนี้ยถามว่า patch นี้เล่นได้ไหมไม่มีอาคาไงผมบอกแล้ว patch เนี้ยก็เล่นได้แต่ ID ที่เล่นมัน60ไงเลยไม่ได้เอามาโชว์ ก็อยากจะบอกว่านะ patch นี้อุซอป God นะ God อุซอปสามารถเล่นได้ใน patch นี้นะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีอาคาเนาะแล้วผมก็เคยเล่นมาก่อนและเป็นตัวที่ดีแต่เสียอย่างทำซับไม่ได้ตัดสินใจกันดีๆนะครับแต่ถ้าใครมีอยู่แล้วเล่นสไตล์ผมได้เลยนะปวดทั้งเกมครับ